บัดนี้วันที่18กรกฎาคม2568เป็นวันที่79ข้าพเจ้าส,า,า,าสุภัฒนาสุรินตาก่อนก็โตศี 21, าาสหนึ่งขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรีดและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจาเรียบูชาแดกครูบาอาจานั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน อรหังสมาสัมพุทโธระคะวาพุทธังระคะวันตังอะิวาเทมิสวาขาโตระคะวตาธรรมโมธรรมมังนัมัสสมิสุปฏิปันโนระคะวโตสาวากัซังโฆสังครังนั่มามิอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปริณิพุโตคุเนหิทารมาโลธานิปารามิหิจัติสติยาวะชีวังอาหางพุทธังธรรมมาสังคังสารนังคตโตปุเชมิราตานาตแตยังธรรมมังจัมรามิโสธีนา <Okay. S 2> สมันตาจักวาเรสุอัตราชันตุเทวตาสัทธรมมังมุนิราชสา,าสุนันตุสักขโมกขทังสักเคกาเมจรูปเปคิริศิคราตเตจันทลิเควิมาเนทีเประเตจคาเมตรุอนาคา,าเนเคหวัตุมีเคเตพมมาเจายันตุเทวาชลาทราวิสเมยขาขคันทัพนาคา ติถันตาสันติเกยังมุนิวาราวัจนางสาทโวเมสุนานตุธรรมสวนากาโลอัยัมพระถันตาธรรมสวนากาโลอัยัมพระถันตาธรรมสวนากาโลอัยัมพระถันตานโมตัสสะภะคะวะตัวราตุตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะตัวราตุตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะตัวราตุตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ พูททางสารนังฆ่าฉามีทำมังสารนังฆ่าฉามีสังฆงสารนังฆ่าฉามีทุติยมปีพุททางสารนังฆ่าฉามิทุติยมปีทำมางสารนังฆ่าฉามีทุติยมปีสังฆงสารนังฆ่าฉามีตติยมปีพูดทางสารนังฆ่าฉามีตติยมปีทำมังสารนังฆ่าฉามีตติยมปีสังฆงสารนังฆ่าฉามินาถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนาสัจจวัชเชนะสวดิเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยางธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวดิเมโหตุสัพพทา นาิเมสารนางังอัญยางสังโคเมสารนางังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะสติเมของตุสัพพธาพูดทางนาเมรตัตนาปูตสริรจิตังสังฆทำมังนาเมรตัตนาปูตะวิสุทิสาลังสังคังนาเมรตัตนาปูตะสุสีรทิิฐีเอตังนาเมติรัตนา ลตันตนาตายวหังสัมมาสโมรสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยายานยุตตาคุณณโยฆ่าวาสปาวัตตังอสุมีตยามหิปิตะเถวะ่าญาถาติทันเทเอกังวินาติตะตเรสมาสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจีเรนจะปาตุภูตังคัมพีรายานวิสยังอติทุทธาสัทธังวินยูหีปันทิตาชชเนหีวิชันยลูปังโลกรมหีเกหีจิกะฐานจุปะละพณียางเกสันจีสุทูวิธิตังคู่ณกายาตายะ นาเมหิเยว,ว่าชนะตาญาสุวิสุตตามปิสมุปสตังนาสีสุธาปสาธาทานังปุญาญธิกานะมาสมุตตมปาปุลณภูมังทุกขาปะมุจจนามุขาสารานังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอะิปูชนายังนิพพานาสัชิกิริยาย,ยุปานิสัยยะถังสัมมากิเลสามมาลาโสทนาสิทธิยาจะสาธุหีอัตถะ กุศเลหูปเสวนียางปานเนหิจาปิสารนังคามนียาเมว่าตสมาหิตังติรัตนังสารนังขาตามหาระรัตินทิวังขณนเนสูนมัสมานาปูเชมาจาปิสสะตังสุปัสัน,นจิตตาตัดฐานุปาริจริยาสทาราตาจ่าปุญเยนาตัฐะ สุกะเตนาสุขีพ่เวโมเตเชนาตาสะจะสุทัสสะทาปิสุวัตถิโหตุโยเจธาธรรมะวินัยมหิป,ปะมาณาปูโตโลกุตราพิสมโยเนียโตสุโพชังตสโสปนิสยาจยยาอา,า,ายามปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสสาธการโร <c oughs> โยจักุมาโมหามะลาปะกัตโธสามังว่าพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวินัยัง พุทธัทงวรันตังศีรษาะานาม,ามิโลกาสานาทาันจะวินายากันจะตันเตชาสา,สาเตชายาสิทธที่โหตุสพันตรายาสวินาสามเมนตุธมโมทโชโยวิยาตัสสะสัตถุทัเสสีโลกาสาวิสุทธิมังคังนินยานิโกธรรมมัทธรสัทารีสาตาวะโหสันติการสุจินโนธรรมังวรันตังศีรษาะานาม,ามิโมหะปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตยชยยสิทธ,ธ,ธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธามาสนาสุขตานุโคโยโลกาปาปูปะกิเลสาเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวาขาตธรรมมังวิธิตังกะโรติสังคังวรันตังศีรสานะมามิพุทธานุพุทธังสมาสศีราทิถิงตันเตชะสาเตยชยยสิทธิโหตุสัพพันตรายา จะวินาสเมนตุนาโมอรหัโตสมัสสมมาสัมพุทธะมเหสีโนนาโมอุตตมะธรรมะสาสวาขาตัสเสวะเตนิทะนาโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลาทิทิโนนาโมโอมาตายารัตถสาราตะนาตยาญาสาสาทุก,กังนาโมโอมาการติตาสาัตาสตัสตาวัตถุญาสาปินาโมการาปภาเวนะวิฆาชันตุอุปทวานาโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสพัพพทานาโมการาสาเตเชนะวิธีมีโหมีเต ชาวา